สวัสดีครับ สวัสดีกันตอนครับหนึ่งแรงครับผมสี่โมงครับ ก็มื้อนี้ก็ถ่ายเลิกถ่ายยามครับเมื่อวานขนของออกจากรถแล้วได้เลิกได้ยามนะครับผมสิล้างรถครับผมบ่ล้างมันดูดฝุ่นครับ ดูดฝุ่นในห้องโดยสาร ก็ ตอนนี้ก็โอเคครับพร้อมแล้วเนาะ แต่ว่าขั้นแรกสิ ล้างอันนี้ก่อนครับโอ้ยผุเบิดแล้วครับรถก็ได้ มันสิกลมซองเลยครับ ขั้นแรกก็สิ ซักเอ่อ แผ่นรองฝุ่นก่อนเนาะ ล้างแผ่นรองฝุ่นก่อนครับผมจ้ะ ไปล้างรถนำกันครับ ใส่พันไล่ล้างครับผม บนล้างตั้งแต่ ล้างกลับบ้านครับผม เมื่อนี้เรียกงานดีมาล้างข้างนอก ครับผมก็ดูดฝุ่นแล้วครับผมก็บ่ปานใดดอกเนาะเดี๋ยวมาเช็ดฝุ่นเอาอีกครับตามขอบมันเนาะเอาผ้าชุบน้ำมันหมาดๆมา บินมันหมาดมาเช็ดออกครับ ตอนนี้กำลังล้างเครื่องดูดฝุ่นอยู่ครับผม ล้างทำความสะอาดมันนิดนึงครับเบาะหลังก็ยังบ่ได้ เช็ดอยู่ ล้างโดนแล้วล่ะเนาะตั้งแต่ดูดแล้วก็โดนเติบครับก็สิแล้วแล้วเนาะ ลืมได้เบิ่งครับ ทำความสะอาดในรอบปีครับเลือกๆใส่กล่องใส่กล่อง ซัมซุง แตกหมดละ แกะล้างใส่ในเลยครับผม มาครับเสร็จข้างในต่อครับผมล้าง เสร็จเบิดครับทั้งทั่วห้องโดยสารเลยแต่ว่าบ่เสร็จกระจกครับ เหมือนมั่วครับกระจกเดี๋ยวหาผ้าอย่างอื่นมาเช็ดครับ เริ่มแต่ประตูไปครับฝุ่นเขาเนาะ ครับผมหลังจากเอ่อเฮ็ดห้องโดยสารแล้วก็มาเช็คน้ำครับ เครื่องกันโอ้สุดครับหนูกัด สุดยอดเลยครับทั้งหุ่นก็ผุพังเบิดแล้วครับผมหน้าคานหน้าเคินโอ้รถ ยังบ่ล้างครับตั้งแต่ ที่บ้าน ล้างอยู่ล้างฉีดน้ำล้างครับจั่งซี้ล่ะล้างแบบนี้ ฝุ่นก็ยังบ่ได้เป่าอยู่ครับกรองก็บ่ได้เป่า ก็สิท่ารอเอ่อ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องพู้นล่ะครับเหลืออีก เหลืออีกประมาณสักสองพันกว่าโล เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนาะมามื้อนั้นก็ไปซ่อมไดครับ ซ่อมไดมา ผุพังเบิดครับรถ ตามอายุแล้วเนาะยี่สิบกว่าปีแล้ว แต่ปีสองพันสี่ครับ ก็ถือว่าใช้ได้ทนได้ดีอยู่ครับ ไปเช็กปั๊ม สนงสนิมขึ้นกินเบิดครับหนูกัดสายไฟให้มีแต่รอยหนูทั้งนั้น ขอข้าวครับผม เช็คเบิ่งน้ำมันน้ำมันนี่แหละครับ ขอบเขตกันน้ำมันแน่ เบรกคลัตช์ น้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์น้ำมัน อันนี้แหละครับพวกหม้อน้ำหม้อน้ำพวกนั้นพวกนี้แน่เนาะน้ำมันสำรองแน่ไปน้ำสำรองแน่น้ำกรดน้ำกันครับผม ครับกลับไปเสื้อเขามาใส่หวดแล้วครับเลิกเขาดำเม็ดเขาเม็ดหญ้าออกครับบัดนี้มีสอดใส่น้ำครับ ไข่หกใบครับ ที่ลิขสิทธิ์บ่เนาะทั้งทางนอกทั้งทางในเนาะบึมบึมบั่มอยู่จะเป็นหยังเนี่ย ซิงแซ่กันอยู่ เหลือหนึ่งเข้าครับผม ครับก็ข้างมันเข้าแล้วเนาะก็ลำดับรถก็เรียบร้อยแล้วครับผมเก็บอ่าหาดห้องฝุ่นครับแผ่นห้องฝุ่นเข้าใส่ในรถเรียบร้อยไปแล้วบาดนี้ก็เบรกครับ เบรกแข้งได้นะครับจำน้ำหัวพักก่อนครับบาดนี้เนาะ เบียงหลายอยู่ครับเดี๋ยวทดน้ำแล้วก็ยังจะไป เอ่อซอยปลาครับไว้จะเฮ็ดลาบ โอ้น้ำบ่มีเห็นโอ้ หดไปเท่าที่หดได้ครับผมน้ำเท่าไรก็หดเท่านั้นเนาะ เช้าก็ได้มานั่งถอนหญ้าที่นี่ได้หลายอยู่ครับ ยืนอีกนิดนึงครับ ถอนออกร่างกายตอนเช้าอากาศเย็นๆนิดหน่อยครับแต่พอฟังอยู่ ให้เขาถอนอยู่ครับ เกือบจะขาด เกือบห้าง เกือบห้างเกือบนี่รุดครับผมมันพูดหาที่บาทนี่เกือบครับผมถือว่าไปดี แล้วครับผมก็กำลังงามครับผมจะมาถอนหญิงหลายรอบแล้วก็ ปฏิบัติครับพักอยู่บ้านกันหลายครับผม ร่างกายระบบอาหารย่อยยังบ่เข้าที่ครับก็เป็นแนวใดอยู่ ไปครับแบบต่อไปใส่สายยางกันเนาะ ใช้สายยางเอา โอ้เพลงก็เปิดถ้ามันยังไงโยนยุกกันอยู่ มันหวยครับเปิดได้เสาหอดคำครับ เกือบ เหี่ยวอีกแล้ว เกือบไหมครับ งูมันหลวมนะครับผมขยับนิดเดียวก็ หลุดแล้วเนาะ นอนไปคือเฮาก็จะได้กินยังครับคันออกรูปแบบออกในทรงแบบนี้เนาะ แต่นอนนี่ที่บ่น่าได้กินดอกเนาะ รดน้ำอยู่ในซอก เป็นก้อนหมูซ้ำเหลืองแหละครับเหลืองตายมันเหลืองสุก นี่หน่วยนี้ครับงามกว่าหมู่ณตอนนี้นะ นี่ก็สิเดี๋ยวคั่วปลาแล้วก็สิต้มครับ ต้มยำ ต้มใส่บักสังครับผมบักสังยังเหลืออยู่ครับว่าที่บ้านครับกำลังแซ่บสมปลุยครับดีกว่าใส่บักขามเปียกอยู่บักขามเปียกก็สองพันปีแล้วครับผมแช่ตู้เย็นไว้น่ะ จนจำความบ่ได้จนจำความได้ครับว่าบักขามเปียกมีในตู้สองโล แต่ตอนนี้มาบ่ค่อยได้เฮ็ดกินใส่บักขามเปียกครับบ่มักอย่างใดมันออกหวาน ต้มแซ่บต้มยำก็ได้ กะเพราเฮาก็ กะเพราเฮาก็ดอกแก่แล้วครับผมให้ลวงลงให้หล่นลงแถวๆนี้แหละเดี๋ยวบูรณาการ เป็นเกี่ยวกับหญ้าเหยอะอยู่ครับมื้อเช้านี่สอนตรงนั้นครับ ได้ถุงมือดำไปนิดนึงครับเออสิมานี่บักพริกครับผม มันบักพริกอยู่เนาะ สามหลุมครับสี่หลุมครับสี่ต้นห้าต้นครับบักพริกอยู่นี่โอ้โหครับปลูกพริกบ่เคยได้กินจ้าเคยกินก็กินหน่อยครับเป็นเพียเป็นแมงเบิดครับปลูกอยู่สามโคกในโรงงานนั่นแต่อยู่บ้านกระต๊อบนั่นก็เป็นเพียเป็นแมงเบิดครับ อีกต้นหนึ่งครับผม อีกต้นหนึ่งครับพริกเนาะ สำหรับพริก กระป๋อง เค เอฟ ซี ลูกสาวกินแล้วบางทีเฮ็ดเป็นเอ่อกระถางต้นไม้ครับเลยเก็บทิ้งไว้เก็บไว้อยู่ ยังบ่ทิ้งเนาะ มีประโยชน์นิดนึงครับใส่ดินใส่นั่นใส่นี่ปลูกผักปลูกหญ้าไว้กินครับผมตอนนี้ก็พอเอ่อ ขี้ฝรั่งครับผม ขี้เขียวเลยโอ้ทางบุญกับบ่รอดนะครับไฟน้ำมันเนาะ มาถึงแดดบ่จักคือเป็นว่าเนี่ยสิรอดอยู่ ขี้ไว้เรื่อย แล้วก็ขึ้นชายครับ ญี่ปุ่นหลายเดี๋ยวไปถ่ายเบิ่งเนาะ มีบวบเฮาก็อ่างคือเก่าครับอ่างทุกมื้อครับบวบ สิปล่อยไปเรื่อยของในแหละครับเดี๋ยวสิหาทางกินเอาหาไม้ซอยเอา กะเพราปลาไปครับทางนี้ก็ได้ อ่า ก็นี่ครับสะระแหน่นะมาลงครับมาบ้านนะมื้อนี้ใส่ลาบอีกครับเดี๋ยวได้ใส่ลาบอีกเนาะกะเพรากะเพราก็เด็ดยอดไปผัดเออไปไปทอดกรอบกับพริกครับ โหระพาตัวนี้ ที่ฝรั่งครับ ที่ไปเรื่อยตัวนี้ขึ้นชายครับซื้อมาบ้านนี่ก็เลยมาลงไว้ซักกระถางบ้าน นี่คือผักอีตู งามครับงามครับงามแน่ครับเขาได้น้ำนะครับตอนนอนมาแรกๆไปก็บ่งามปานใดเนาะต้นมะเขือ แต่คือที่ซ่าอยู่ครับ ไอ้ตัวนี้สุดเนี่ยสุดติ่งกระดิ่งแมวตัวนี้ออกดอกแล้วนี่ ได้น้ำแหน่จักหน่อยออกดอกครับผม ลูกก็บ่ล้างรถเลยขี่ไปโรงเรียนก็ได้ เดี๋ยวนะครับเนาะก็สิประมาณนี้ครับผมรดน้ำผักแล้วเนาะก็คร่าวๆครับเดี๋ยวเช้ามาออกกำลังกายรดอีกครับเพื่อบ่ อันนั้นเนาะก็อยู่อยู่ซื่อๆครับผมเฮ็ดรถทำรถแล้วก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำแลงกันครับ อาสิลงคลิปนะครับแลงๆนี่แหละครับค่ำๆจักหน่อยครับเบิ่งเวลาก่อนครับอันเวลามันหลายก็เดี๋ยวตัดลงเลยครับถ้าพี่ก็มีครับผมบวบ บวบแหน่บักอื้อแหน่ครับผมลงไปพุ่นเบี้ยน้อยๆพุ่น บะเขือครับนี่แต่บะเขือครับปีนี้เขือหลายครับปีกายนี่ ผักอีตูครับ ผักอีตูกับใบกะเพราบะเขือบ่หลายปีนี้บะเขือหลายกว่าหมู่ครับ อืมต้นเพิ่นก็กำลังงามครับยังบ่อาทิตย์หนึ่งครับ กำลังงาม กระทุ่มก็ขึ้นแบบอย่างคักเลยครับต้นกระทุ่มต้นแม่มันก็ต้นนี้แหละครับผม ต้นกระทุ่มเนาะเมื่อกี้เขาเขาเจ้าหาตอนเปิดเอ่อเสรีกระทำเสรีนะโอ้ยอยากให้เขาขุดขายครับคันนี้นั่นบ่มีครับตอนนั้นต้นละห้าสิบบาทแปดสิบบาทโอ้ยท่านผู้มือนี่บ่ รับเละครับเป็นพันนี่ครับนี่ ตัดทิ้งในก็มีถอนทิ้งในก็มีครับเอาโอเคนะครับสำหรับการหดผักเฮาแรงนี้ก็พอทำนี้ครับผมหาเห็ดกับข้าวต่อครับ ครับผมตอนนี้ก็กำลังสิเอ่อเฮ็ดปลาครับผมลาบปลาเนาะ กำลังอยู่บนบ้านครับผมเดี๋ยวข้างล่างแล้วเนาะ มานี่ครับปลานิ่นตัวหนึงครับผมตัวประมาณสักเอ่อ ห้าขีดหกขีดเนี่ยครับผมลาบเนาะ หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นครับผมพวกกลางพวกหัวก็เดี๋ยวได้ต้มครับต้มน้ำสดครับ ครับผมกะมาแล้วครับน้ำตะบะโอ้คอหักอีกแล้ว ไม่ได้ยังครับผมใส่บักสังครับบักสัง เกลือชูรสครับ เดี๋ยวข่าตะไคร้มาใส่ก่อนนิดนึง ครับผมน้ำเขากระเดือดปักปักแล้ว เดี๋ยวใส่ปลาครับ กระดูกปลากลางปลาลงไปครับ มีหัวมีก้าง เนาะ เนี่ยครับผมตอนนี้ในล้วนในลาบครับเดี๋ยวเราจะนี่ก็ ต้มมาเนาะหม้อล้วนเขากะพุ่นกระทะผมแต่ว่าปรุงมาแล้วครับใส่ ปลาแดกชูรสนะครับผมแล้วแต่น้ำกับปลาเนี่ยครับล้วนเห็ดตัวนี้มันสุกก่อนครับแป๊บนึงครับไฟยังแห้งอยู่เนาะ เดี๋ยวมาถ่ายกินแซ่บๆเหมือนกันครับผม เอาปัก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 เลย ครับผม ต้มปลาเฮากะน้ำมะจอครับผมต้มพอดีใส่เดี๋ยวเดี๋ยวครับมีแต่หัวเนาะนั่นกันกลางครับผมไปกะเพราปลาครับหอมฉุนเลยครับตอนนี้เดี๋ยวซิมเบิ่งก่อนครับว่า รสชาติเป็นยังไงโอ้ยเปลือกบัก บักสัง อืมนี่แหละ เป็นบักสังอะไรครับเดี๋ยวขออนุญาต ชิมเด้อครับเด้อ หวานด้วยเปล่าจังหน่อย โอ้ย โล่งครับแต่ไหนยังมาใส่พริกเนาะ เดี๋ยวจะร่วนปลาตัวครับร่วนปลาลาบครับผมหม้อนี่ก็คือสิโอเคแล้วครับผม กระทะตั้งนะครับ มีปลาแดกกับชูรส เดี๋ยวสนามมาใส่นิดนึงครับผม ร่วนปลาลาบลาบปลานิ่นครับลาบปลานิ่นลาบก้อยครับ ลาบแบบ เอ่อแบบสมัยใหม่ โอ้เสร็จสมบูรณ์ในวาระเดียวเลยครับผม ซอยหั่นไว้ครับบ่มีก้างครับอาจจะมีนิดนึงครับแต่ก็พอดีจานหนึ่งเนาะ ว้า ปลานิลก็แบบเป็นๆครับผมตอนไปซื้อก็ดิ้นดงๆๆครับให้เพิ่น ขอดเกล็ดให้ก็บ่ใส่ออกให้อย่างเดียวครับ ก็มาแช่ฟรีซไว้ครับแน่นตึกเลย ไปล้างหม้อครับบางหันเนาะปล่อยทิ้งนิดนึงครับ นะใกล้สิสุกแล้วครับผม ก็มีอย่างไรเนาะมันก็สุกเร็วครับผมนี่เด็ดเนื้อเนาะเนื้อกับหนัง บ่ได้ใส่หยังครับชูรสกับปลาแดกต้มสุกปลาแดกปรุงปลาแดกตำนะครับผมก็มีกลิ่นปลาแดกนิดนึงตอนแรกว่าสิใส่น้ำปลา นะพิจารณาเบิ่งลองครั้งนี้ว่าใส่ปลาแดกลองเบิ่งกันนะ น้ำก็พอดีครับอุจุครับใส่ข้าวคั่วพริกป่นเข้าไปก็ ใส่ผักเข้าไปก็พอดีแซ่บครับผม โอเคครับสุกแล้วเนาะเดี๋ยวปรุงลงกันครับเดี๋ยวเก็บ ฟานเฮ็ดเก็บถ่านเก็บนั่นเก็บนี่ก่อนเนาะ อุ่นปีกไก่อัน <laughs> ต้ม น้ำปลาก่อนครับนิดนึงครับ <laughs> เหลืออยู่ปีกเดียวครับผมต้มมาเบิดน้ำเมื่อวานกินมาเบิดไหม เสียงเพลงเสียงดนตรีก็ได้ว่าสิตัดออกสิได้แก้คลิปได้ครับครับ ไฟอ่อนๆครับเดี๋ยวเก็บถ่านพร้อมครับให้ไก่อุ่นนิดนึงครับผม ครับผมก็ย่างปีกไก่ไฟก็แดงๆจ้าอยู่เนาะก็สิ นะครับเสียงรบกวนหลายครับผมก็สิได้ตัดคลิปลงต่อให้เนาะย่างให้ร้อนๆซื่อๆครับผม สำหรับคลิปนี้ก็อาจจะบ่ได้เฮ็ดลาบปลาลาบนั่นสู่สู่พี่น้องเบิ่งครับผม เพราะว่าเสียงรบกวนมันหลายครับผมก็ย้านติดลิขสิทธิ์แหน่นั่นนี่นั่นเนาะก็บ่สะดวกพร้อมครับ คนหวยครับอยู่บ้านจักเป็นแนวใด อย่างนี้ไปให้พ้นๆแล้วเดี๋ยวนี้ครับ เนาะ นี่ก็แล้วครับจั่งซี้ล่ะเนาะขอชมจักนิดนึงครับผมก็ขอบคุณครับที่เข้ามามารับชมเนาะมาติดตามครับคลิปนี้ก็ล้างรถแหน่ครับผมก็เฮ็ดกับข้าวยามแลงเนาะนึ่งข้าวกับข้าวสู่ลูกสู่เต้ากินครับผม ก็สิ จบขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยเด้อครับเด้อเป็นชีวิตประจำวันนะครับพาเฮ็ดให้เบิ่งซื่อเออถ้าพา โอ๊ยเว้าผิดว่าถูก ถ่ายให้เบิ่งครับผมก็บ่รู้ว่ามีคอนเทนต์หยังครับเดี๋ยวมีงานมีนั่นมีนี่เดี๋ยวถ่ายหน้างานโน่นนั่นให้ว่าเฮ็ดหยังแหน่ตรงนี้นั่นเนาะ ก็นี่แหละครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมโชคดีมีความสุขครับผมนอนหลับฝันดีครับผมสวัสดีครับ